มาดูเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศกันบ้างนะคะมาแล้วค่ะพายุโซนร้อนแกมี แกมีนะคะเป็นภาษาเกาหลีนะไม่ใช่แกมีฉันไม่มีอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ แกมีแปลว่ามด
แกมีใช่แปลว่ามดค่ะพายุโซนร้อนนะคะตอนนี้ก็กำลังจะเคลื่อนขึ้นฝั่งตอนกลางของประเทศเวียดนามในช่วงวันที่
เออ พายุมด
ห้าถึงหก ตุลาคมนี้แล้วก็จะมีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยในช่วง สี่ถึงแปด ตุลาคมนี้ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นซึ่งนั่นแปลว่าประเทศไทยจะมีฝนตกหนาแน่นและฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนขอให้ทุกคนระวังนะคะอันตรายจากสภาวะอากาศดังกล่าวด้วยส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามัน จะมีกำลังแรงขึ้นคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรให้ชาวเรือเพิ่มระมัดระวังในการเดินเรือด้วยเรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่วงที่คาดว่ายังจะมีฝนตกหนักนะต่อเนื่องจากช่วงที่หลายสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
อืมอืม วันนี้วันที่สาม สามเนี่ยถ้าดูตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์เนี่ยยังไม่มีอะไรนะฮะ เพราะว่าเขาบอกว่าพายุลูกนี้วันที่สองกับสามเนี่ยนะฮะยังไม่มีผลกระทบต่อไทยโดยตรงนะครับแล้วก็ยังนิ่งๆอยู่นะฮะแต่ว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งตอนกลางของเวียดนามเนี่ยในช่วงวันที่ห้า วันที่หก แล้วก็จะมีผลกับไทยจริงๆตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปจนถึงวันจันทร์นะฮะสี่ ห้า หก เจ็ด แปดนี่นะฮะ แล้วก็ช่วงนี้ก็ประกอบกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยก็จะทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักมากนะครับทั้งเหนือตอนล่างตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ตอนบน นะฮะฉะนั้นระมัดระวังให้ดีสำหรับพายุลูกนี้นะครับซึ่งถ้าดูตามพยากรณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาวันนี้วันที่สามก็อย่างที่บอกไปนะฮะยังไม่มีอะไรมากรอดูพรุ่งนี้ฝนโดยทั่วไปของวันนี้ทั่วทั้งประเทศนะครับมากที่สุดเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับก็จะอยู่ที่ภาคเหนือกับกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลเนี่ยนะฮะมากที่สุดแล้วของประเทศ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ รองลงมาก็จะเป็นพวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งตะวันออกภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับแล้วก็น้อยสุดจะเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นี้เองแค่นี้เองนะครับซึ่งเขาบอกว่าถ้าหากว่าไอ้พายุลูกนี้มันส่งอิทธิพลต่อภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้ก็อาจจะดีหน่อยเพราะว่าตรงที่นั้นเนี่ย เขื่อนยังสามารถรองรับน้ำได้แล้วก็หลายพื้นที่เนี่ยค่อนข้างจะแห้งแล้ง
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าหากว่ามาในโซนที่เขาเคยเกิดน้ำท่วมไปแล้วนะครับอย่างพวกพิษณุโลกพิจิตรสุโขทัยหรือแม้กระทั่งมาปราจีนเนี่ยโอ้โห ยุ่งเลยนะครับ